วู้เราได้เป็น impostor แล้วเนี่ย โคตรโชคดี เล่นมาเป็นร้อยตา กูเพิ่งได้เป็น impostor มันละสิคราวนี้ เนียนๆทำภารกิจไปก่อนแล้วกัน <laughs> ภารกิจต่อสายไฟ ชิวๆเว้ยตานี้ ยังไงฉันก็จะจับ impostor ให้ได้ ไปต่อสายไฟแป๊บ ภารกิจอะไรวะเนี่ย เพิ่งเล่นตาแรกด้วย ฉันจะไม่อยู่คนเดียว เดินไปหาเพื่อนดีกว่า ภารกิจไว้ค่อยทำทีหลัง กลัวบรื้อไปไหนกันหมดนะ อะ จ๊ะเอ๋ อีคือ ไอ้น้ำเงิน มึงเสร็จกูแน่ เจอคนแรกฆ่าเลยแล้วกัน ไปแล้วโว้ย เดี๋ยวมีคนมาเห็น <laughs> สะใจว่ะ <laughs> อ้าวเฮ้ย ทำไมสีน้ำเงินโดนฆ่าเร็วจังวะ กดโหวตแป๊บ เมื่อกี้น่ะ ฉันกำลังจะไปทำภารกิจยิงปืน แต่ดันมาเจอศพสีน้ำเงินที่ห้องเปิดทีวีซะก่อน ก็เลยกดโหวต แบบนี้ต้องสวมรอยนักสืบหน่อยแล้ว ฟ้า ฮะ ว่าไง ก่อนที่สีน้ำเงินจะตาย นายทำอะไรอยู่ที่ไหนอ่ะเฮ้ย อ๋อ เรากำลังจะเดินไปทำภารกิจทิ้งขยะน่ะ แต่เหลืองกดโหวตซะก่อน เราเห็นสีฟ้าเดินอยู่ตรงทางเดิน ก่อนที่สีน้ำเงินจะโดนฆ่านะ จริงเหรอสีแดง ได้เวลาแห่งความตอแหล เออ จริงดิ ฉันเห็นแน่นอน โหวตฟ้าเลย มันเป็น impostor แน่นอน เฮ้ย ไม่ใช่เรานะ เรากำลังจะทำภารกิจทิ้งขยะจริงๆ โหวตสีเหลืองเลย เพราะสีเหลืองเป็นคนเจอศพสีน้ำเงิน เพราะสีเหลืองเป็นคนกดโหวตแล้วก็น่าสงสัยที่สุด เฮ้ย บ้าเอ้ย โดนสีเหลืองกับสีแดงปั่นหัวแน่ๆ ต้องเป็นใครสักคน ไม่แดงก็เหลือง ตอนนี้รีบทำภารกิจให้เสร็จก่อนดีกว่า สวยละ ฟ้าไม่ใช่ impostor หรือว่าจะเป็นสีเขียว แอบไปดูหน่อยดีกว่า เฮ้ย สีฟ้า เราขอโทษนะ เราไม่ได้ตั้งใจจะโหวตนาย รีบทำภารกิจ แล้วรีบแอบไปดูดีกว่า ว่าใครเป็น ฉันสงสัยสีเหลืองสุดเลยอ่ะ เพราะมันเป็นคนกดโหวต เอ เขียวก็ทำภารกิจอยู่นะ ไม่น่าจะใช่ หรือว่าจะเป็นสีแดง พวกมันไปอยู่ไหนนะ อะเจอแล้วสีเหลือง อ้าว อยู่ใกล้สีเขียวเลยนี่หว่า หาที่ซ่อนรอจังหวะแป๊บ อ้าว สีแดง อย่าเข้ามาใกล้นะ คุณแม่คะก็กลัว ต้องเป็นมันแน่ๆสีแดง ไม่ต้องเข้ามาใกล้เลย มึงอะออกไปเลย กูสงสัยมึงแล้วอะตอนเนี้ย จะไปไหนละจ้าน้องสาว มาให้พี่ฆ่าซะดีๆ วู้ชนะละโว้ย เราแม่งเล่น Imposter แม่งโคตรโหดเลยว่ะ โนหนึ่งอะครับน้องๆ